안녕하세요 สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาลูกๆมาทำความสะอาด โอเคไหม ทำความสะอาดเก็บของเล่นในห้อง คือรกมาก รกทุกวัน แล้วอาม่าอาป้าบอกว่ายังไง ถ้าเล่นแล้วต้อง เล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องอะไรคะ ฮะ ต้องอะไร ถ้าเล่นเสร็จแล้วต้องอะไร
วัน
ตอบดีๆ
อาป้า
เออ
เล่นเข็นเลย
เออ 은정 은채 다 놀았어 어떻게 해?
อันนั้น
ฮะ
이거
정리 맞아?
แม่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 ทำอะไรอยู่อ่ะแม่แม่คะ
เออชูเอามาจะแยกเอง เออ เก็บมา เก็บมา เก็บมา
มาพาเร็วอ่ะ
อืม
ตอนใหญ่
เก็บมาเอามาจะแยกเอง
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
เก็บมา
เออ
เก็บมา
อ่ะ
เก็บมา
ให้ให้อ่ะมอเนโช
มา อืม
อ่ะอ่ะ
เก็บมา โอเคโอเค 빨리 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 เอามาแยกเอง 빨리
Nope. Nope. Nope.
อันนี้อันนี้
Nope.
อันนี้
เก็บมา
อันนี
Nope.
้อันนี้
เก็บมา
อันน
Nope.
ี้
อืม มา
빨리 사기
โอเค
추가
โอเค
뚜리 공
อืม
포도 빵 빵
감자
감자
빵 아니야.
하기
칼
네
칼
이거야.
이거
까까무키
파트.
파트 이거는 엄마 셔
은채가 너
끼죠
얘 줘.
응.
엄마
มาชู
พี่ขัน
어.
이거는
응?
빵,
응?
빵,
아, 뭐야?
빵,
빵 아니고.
너, 응.
ตะข่ายเตาย่าง 도마
이거 만세 만세 이거 부어 이거 포도
포도 아, 토마토.
맞아.
나
응.
어, 다 했어, 일로 와. 예, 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 일로 와. 이 시국에.
샤게 유나야. 이거 딸기.
레레레레레레 십 분 남았어. 십 분 남았어.
이거는
어, 예, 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 예.
이게 뭐야?
이게
예,
멜론.
메론. 어, 안녕, 말했어. 이게 뭐야?
일로. 어. 샌드위치? 샌드위치 아니야.
샌드위치?
그거 핫도그.
호떡?
샌드위치? 샌드위치
응?
เร็ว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 ใกล้แล้วลุงเชลุงเต้าลุงเต้าเก่งมาก
왜 냄새?
어, 이렇게 안 해, 아직. 어. พี่พี่장난감 사지 마. 냄새 사지 마.
운동은
운동 사지 마.
아니
야채.
야식. 아니
동생 힘들어. 고추.
아, 김.
앙, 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 앙. เร็วเร็วเร็วพี่พี่คะเก่งไหมใกล้เสร็จแล้วเนี่ย โอเคเก็บมาหนูเก็บมาเก็บมาให้อาม่า อาม่าจะเป็นคนแยกเอง
อันนี้ล่ะ
จะได้เร็วๆเสร็จเร็วๆ เก็บมาลูกเก็บมาเก็บมา
อันนี้ล่ะ
อืมเก็บมา น้องจะร้องไห้ก่อนอ่ะ อ่านั่นด้วยเก็บมาให้หมดนะคะ เดี๋ยวมาเป็นคนแยกเอง
มาดูหน้าที่มัน
ปารีมา
Nope.
ไม่เก็บไม่
นี่มันตรงไหน
นี่ไงเห็นเพื่อนมันนี่เห็นไหมเนี่ยชิงกูยกก็ไม่อยากทำไม่ค่อยอยากเก็บแต่พอ
เกมเบล
โอเคเก่งมากแม่แม่ดูอยู่พี่พี่ดูอยู่ ว่าเก็บช่วยอาม่าหรือเปล่า
มาว่า
อะไร โอเคเก่งมาก พี่พี่ดูอยู่ เออเดี๋ยวให้แม่อีกสักหน่อยนะคะ
อันเจ๊ยังไหมเบบี้
โอ้ยเก่งสิพี่พี่ดูอยู่
พี่พี่อยู่
อ๋อพี่พี่ดูอยู่ว่าอึนอึนแชนอะทำช่วย ออมม่าไหมทำช่วยออนนี้ไหม
เก็บ
อืมอึนแชนเก่งมากเลยวันนี้พี่พี่เห็น
เก็บ
โอ้ต้องรู้จักเก็บนะคะ
เล่นเลย
อืมเอาไว้ตรงนี้ค่ะ เอามา โคจิมา
นะ
เดี๋ยวจงมาก่อน เก็บมาอีกแล้วนะพี่พี่ดูอยู่แล้ว อะไรนะ เร็วๆนั่นพี่พี่ดูอยู่นั่นพี่พี่บอกว่าทำไมอึนแชร์ไม่เก็บเลย
เก็บ
เก็บอยู่เหรอ โอเคโอเคพี่พี่ดูอยู่นะ
อาจารย์บลา
เก็บมา
อาจารย์บลา
เอ๊ะ
อาจารย์บลา
พี่พี่ดูอยู่นะ
อ่ะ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  อ่ะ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 
พี่พี่ดูดีอึนจองเก่งไหมใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เก็บเสร็จแล้วเออชิโอเคชอกิ ชอกิ อ่าพี่พี่อึนจองเก่งมากโอ้โอ้ ทำอะไร เขาบอกอย่าเย็บปุดอ
이거요.
어? 무거워?
안 무거워. 저기 놓고.
엄마.
응, 저기 놓고. 저기, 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 저기. 오케이. 오케이. 조금 더, 저거, 저거, 저거 가져와. 저거, 저거, 저거. 어, 아마, 어. ของเล่นเยอะมาก แล้วต้องรู้จักเก็บ แล้ววันนี้ก็อยากได้อะไรอีก อยากได้ของเล่นอะไรอีกวันนี้
คุณหมอยิงกระพง
นั่น เห็นไหมอยากได้อีกแล้วพี่ๆ ของเล่นเนี่ยเต็มไปหมด ยังอยากได้อยู่เหรอคะ
อืม
แล้วอันนั้นอ่ะคันละเกือบแสนวอน แล้วก็แบบเอาไปใส่น้ำ
하나, 둘, 셋, 이거 하나, 둘,
อืม
셋, 넷, 다섯, 이거 알아요. 예!
<laughs> 예, 잘한다. 자, 봐봐. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱.
이거 해서 이거
그렇지. 잘했어. 잘했어.
이거도
저거, 어, 버스. 어, 이거는 뽀로로. 어? แตกต่างไหมคะ เหลือดูดฝุ่น ให้พี่ๆดูห้องอ่ะ <laughs> แตกต่างมาก หนังสือไม่อ่านสักที อันนี้คือเก็บทิ้งหลายอย่างแล้วนะ บอกพี่ๆฝากกดติดตาม
땀
กด subscribe
바다이
หนูด้วยนะคะ
노래 가
เป็นเชด้วย
노래 가
โอเค บ๊ายบาย
바이바이. 안녕. 바이바이.
은채, 승우 안녕. <laughs>
안녕.